น้องเฟย์ขับรถถอยมา ใส่มาเลย นี่นี่โอ้โห กระโดดโอ้โห แกนี่มันพิสดารจริงๆเออใส่ดีๆดิลูก ให้เหมือนเด็กผู้หญิงหน่อยเรียบร้อยหน่อย หืม เออใส่มาเรื่อยๆรถคอกโคไดน้อยวันนี้วันอะไรคะวันจักรี <laughs> เมษาร้อนๆน้อง Fayerin ไม่ยอมใส่เสื้อโป๊ะโป๊
จะทำหกไหมน้ำมันน้ำมันทอดปลาเออเจียวไข่ต้ม
ใส่ รถ อุชาอุชา ใส่ไปเรื่อยๆลูก
จะทำหกนะ
อ่าน่ะน่ะ เอาขาขึ้นให้คนอื่นเขาใส่ให้แม่ถีบเลยนะ
ทำหม้อข้าวอย่าทำหก
<laughs> ถีบเลย